คินดะอิจิ ยอดนักสืบ ตอนที่ 1 ฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิ บทนำ กุมภาพันธ์ พ.ศ. 248X คุณตาอาซาเฮอินุงามิ เจ้าแห่งวงการผลิตไหมของญี่ปุ่น พ่อค้าใหญ่เขตชินชู และผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทอินุงามิ จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยวัย 81 ปี ณ บ้านพักริมทะเลสาบเขตชินชู ซาเฮอินุงามิเป็นบุคคลผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเรื่องราวความสำเร็จของท่าน ถูกตีพิมพ์ในนิตยสารและหนังสือพิมพ์มากมาย และเผยแพร่ไปในวงกว้าง แต่หนังสืออัตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ ซึ่งสมาคมตระกูลอินุงามิตีพิมพ์ภายหลังคุณตาซาเฮเสียชีวิต นับว่ารวบรวมประวัติชีวิตของท่านไว้อย่างละเอียดที่สุด หนังสือเล่มนี้เล่าว่าซาเฮเป็นกำพร้าตั้งแต่เด็ก และเดินทางมาแถบทะเลสาบนาสุเขตชินชูเมื่ออายุ 17 ปี ท่านไม่รู้จักบ้านเกิดของตัวเอง ไม่รู้แม้ว่าพ่อแม่เป็นใคร รู้แต่ตนเองมาจากตระกูลชื่อแปลกคืออินุงามิ แต่แม้กระทั่งเรื่องชื่อตระกูลก็ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่ ธรรมดาคนเราเมื่อยิ่งใหญ่ร่ำรวยขึ้นมามักโอ้อวดวงตระกูลตัวเอง คุณตาซาเฮกลับไม่เป็นเช่นนั้น ท่านมักพูดกับคนรอบข้างด้วยความภาคภูมิใจว่าคนทุกคนเกิดมาตัวเปล่าเล่าเปลือย และยังเล่าหน้าตาเฉยอีกว่า ฉันน่ะเป็นคนยากจนเล่ร่อนพเนจรไปทั่วจนอายุอย่าง 17 มาเริ่มมีโชคเอาตอนเดินทางมาถึงที่นี่ แล้วก็ได้พบกับท่านโนโนมิยะนี่แหละ ไดนิโนโนมิยะ เป็นพระชินโตในศาลเจ้านาสุแถบทะเลนาสุ คุณตาซาเฮยกย่องให้ไดนิโนโนมิยะเป็นผู้มีพระคุณชั่วชีวิต พระคุณของไดนิตรึงใจซาเฮเสมอมา เมื่อใดมีผู้เอ่ยถึงชื่อโนโนมิยะ ซาเฮผู้เปี่ยมคุณธรรมและปัญญาจะต้องนั่งในท่าสำรวมทุกครั้ง ท่านกตัญญูไม่เสื่อมคลายต่อสมาชิกในครอบครัวของไดนิ เป็นความดีงามของซาเฮอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้คนต่างกล่าวขานถึง ยังไงก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีข้อจำกัดในตัวเอง เหตุฆาตกรรมนองเลือดในตระกูลอินุงามิ หลังการตายของคุณตาซาเฮ แสดงให้เห็นถึงวาระสุดท้ายของความกตัญญูอันเกินพอดีของซาเฮ ต่อคนตระกูลโนโนมิยะ จะว่าไปแล้วเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างอันดีว่า เรื่องใดหากดำเนินการผิดพลาด แม้จะทำด้วยความปรารถนาดีก็อาจก่อเกิดโศกนาฏกรรมใหญ่หลวงขึ้นได้ ที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์การพบกันครั้งแรกของคุณตาซาเฮ และไดนิโนโนมิยะ คุณตาซาเฮเล่าว่าตอนนั้นท่านร่อนเร่ขอทานไปทุกถิ่น จนวันหนึ่งท่านมาล้มฟุบลงกับพื้นวิหารศาลเจ้านาสุ ราวกับสุนัขตัวหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นปลายฤดูใบไม้ร่วง อากาศแถบทะเลสาบในเขตชินชูแห่งนี้หนาวเย็น จนผู้คนไม่สามารถดำรงชีพได้โดยปราศจากโต๊ะอุ่นขา เวลานั้นสภาพของซาเฮน่าสมเพชเวทนา สวมเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่น ไม่มีอาหารตกถึงท้องมาแล้ว3 วัน อากาศหนาวจัดและการขาดอาหารทำให้หนุ่มน้อยซาเฮเริ่มรู้รสชาติแห่งความตาย หากไดนิโนโนมิยะมาพบช้าไปนิดเดียว ซาเฮคงตายอยู่ตรงนั้นอย่างอนาถ เมื่อไดนิโนโนมิยะพบเด็กขอทานนอนสลบอยู่ก็ตกใจ ท่านจึงอุ้มกลับไปบ้าน และให้ฮารุโยะภรรยาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ความสัมพันธ์ระหว่างไดนิกับซาเฮเริ่มต้นขึ้นจากจุดนี้ หนังสืออัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิเล่าว่า ขณะนั้นไดนิอายุ 42 ส่วนฮารุโยะอายุ 22 สามีคู่นี้อายุต่างกันมาก และซาเฮกล่าวเอาไว้ว่าฮารุโยะเป็นคนสวยจิตใจงดงามราวกับนางฟ้า หลังจากได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสองสามีภรรยาเพียงไม่นาน ซาเฮซึ่งมีร่างกายแข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เริ่มฟื้นตัวเป็นปกติ แต่ถึงอย่างนั้นไดนิก็ไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยปละละเลยเด็กหนุ่มคนนี้ ยิ่งพอได้รู้สภาพความเป็นอยู่ก็ยิ่งเวทนา และเอ่ยชักชวนให้ซาเฮพักอยู่กับตนและภรรยานานเท่าที่อยากอยู่ ซาเฮคงไม่อยากทิ้งบ้านอันอบอุ่นหลังนี้ไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงอาศัยอยู่กับพระชินโตแห่งศาลเจ้านาสุ แต่ไม่ใช่ในฐานะผู้พักอาศัยและคนรับใช้ ไดนิอบรมเลี้ยงดูซาเฮผู้ไม่เคยเข้าโรงเรียนและอ่านหนังสือไม่ออกราวกับเป็นลูกในไส้ ที่ไดนิเอ็นดูซาเฮมากนั้นเนื่องจากซาเฮเป็นคนมีไหวพริบ แต่ยังมีเหตุผลลึกลับอีกข้อหนึ่ง ซึ่งหนังสืออัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิไม่ได้กล่าวไว้ นั่นคือเนื่องจากซาเฮเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดี แม้ตอนอายุมากแล้ว คุณตาซาเฮก็ยังมีเค้าความหล่อเหลาในวัยหนุ่มเหลืออยู่พอให้มองเห็นได้ ว่ากันว่าไดนินิยมชมชอบเพศเดียวกัน และว่ากันว่าเวลานั้นไดนิกับซาเฮมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง หลักฐานชัดที่สุดคือ หลังจากซาเฮมาอยู่ร่วมบ้านได้ประมาณ1 ปี ฮารุโยะผู้มีจิตใจงดงามราวนางฟ้าได้กลับไปอยู่บ้านเกิดระยะหนึ่ง ยังว่ากันอีกว่าเป็นเพราะไดนิเอาแต่สนใจรักใคร่ซาเฮโดยไม่ใยดีฮารุโยะ ต่อมาความไม่ลงรอยกันระหว่างสามีภรรยาก็มีท่าทีว่าคลี่คลายลง หลังซาเฮออกจากบ้านไปไม่นานฮารุโยะก็กลับบ้านโนโนมิยะ ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาค่อยดีขึ้น และไม่กี่ปีต่อมาฮารุโยะก็ให้กำเนิดลูกสาว ชื่อโนริโกะ ต่อมาโนริโกะเติบโตขึ้น แต่งงานและมีลูกสาวชื่อทามาโยะ ความจริงแล้วทามาโยะนี่เองที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ แต่เราจะกลับมาเล่าถึงเธอในภายหลัง ออกจากบ้านโนมิยะแล้วซาเฮก็ไปทำงานในโรงงานผลิตไหมขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ด้วยความช่วยเหลือของไดนิ เขาไต่เต้าจนกลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่น เป็นก้าวแรกของการก่อตั้งกลุ่มบริษัทอินุงามิ ความที่เป็นคนมีไหวพริบฉลาดเฉลียว เพียงแค่ปีเดียวซาเฮก็สามารถเรียนรู้งานที่คนทั่วไปต้องใช้เวลาฝึกฝนนานหลายปี แม้จะออกบ้านจากโนมิยะมาแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างซาเฮกับไดนิโนโนมิยะกลับไม่ขาดสะบั้นลง ซาเฮยังเข้าออกบ้านโนโนมิยะสม่ำเสมอ คำอบรมสั่งสอนของไดนิฝังลึกลงในตัวของเขาทีละน้อย อีกทั้งฮารุโยะภรรยาของไดนิผู้เคยตกที่นั่งลำบาก ถึงขนาดต้องกลับบ้านเกิดไประยะหนึ่งก็ดูจะเข้าใจดี ว่ากันว่าทุกครั้งที่ซาเฮมา ฮารุโยะจะต้อนรับดูแลอย่างดี ราวกับซาเฮเป็นน้องชายร่วมสายเลือด ในช่วงปีพ.ศ.
2430 ที่ซาเฮเริ่มทำงานในโรงงานผลิตไหม เป็นยุคเติบโตของโรงงานผลิตไหมในญี่ปุ่น ซาเฮได้เรียนรู้โครงสร้างของโรงงานผลิตไหม กฎหมายการค้าไหม ไม่นานเขาก็ออกมาตั้งโรงงานของตนเอง ซึ่งผู้สนับสนุนเงินทุนก็คือไดนิโนโนมิยะนั่นเอง กิจการของซาเฮเจริญรุ่งเรืองภายในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเกิดสงครามญี่ปุ่นจีน และสงครามญี่ปุ่นรัสเซีย รวมทั้งสงครามโลกครั้งที่ 1 ประเทศญี่ปุ่นก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้น ไหมกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศ บริษัทผลิตไหมของตระกูลอินุงามิจึงก้าวขึ้นเป็นบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น ในปีพ.ศ. 2454 ไดนิโนโนมิยะ มรณภาพด้วยวัย 68 ปี ไดนิเป็นผู้ให้เงินลงทุนก้อนแรกแก่กิจการของซาเฮอินุงามิ แต่ไม่ว่าซาเฮจะพูดเกลี้ยกล่อมยังไง ไดนิก็ปฏิเสธที่จะรับส่วนแบ่งผลกำไรของบริษัท โดยยอมรับแค่ดอกเบี้ยเล็กน้อยจากเงินกองทุนก้อนนั้น ไดนิโนโนมิยะอุทิศตนเป็นพระชินโตและใช้ชีวิตสะอาดบริสุทธิ์ตลอดมา หลังจากไดนิเสียไปไม่นาน ซาเฮก็หาคู่ครองให้แก่โนริโกะทายาทของไดนิเพื่อสืบทอดอาชีพพระชินโต โนริโกะกับสามีไร้ทายาทอยู่หลายปีจนกระทั่งพ.ศ. 2467 หลังจากการแต่งงานกัน10 กว่าปี โนริโกะจึงให้กำเนิดบุตรสาวชื่อทามาโยะ ตอนทามาโยะเกิดฮารุโยะผู้เป็นยายเสียชีวิตไปแล้ว เมื่ออายุได้ไม่ถึง 20 ทามาโยะก็ต้องเสียพ่อแม่ไป ทามาโยะจึงถูกนำมาเลี้ยงดูในบ้านอินุงามิ โดยได้รับการประคบประหงมเป็นพิเศษ ถือเป็นการน้อมต้อนรับแขกคนสำคัญผู้เป็นทายาทของผู้มีพระคุณใหญ่หลวงของคุณตาซาเฮ คงด้วยเหตุผลบางอย่าง ซาเฮอินุงามิไม่เคยตกแต่งภรรยาให้ถูกต้องตามประเพณี ซาเฮมีลูกสาว3คนชื่อ มาซุโกะ ทาเคโกะ อุเมโกะ ทั้ง3เป็นพี่น้องคนละแม่ ทว่าแม่ของทั้ง3นั้นไม่ใช่ภรรยาเอกของซาเฮ ลูกสาวทั้ง3ของคุณตาซาเฮแต่งงานมีลูกกันแล้วทุกคน มาซุโกะลูกสาวคนโต สามีเป็นผู้จัดการสาขาใหญ่ของบริษัทอินุงามิเมืองนาสุ ทาเคโกะ ลูกสาวคนรอง สามีเป็นผู้จัดการสาขาย่อยในโตเกียว และอุเมโกะ ลูกสาวคนสุดท้อง สามีเป็นผู้จัดการสาขาย่อยในเมืองโกเบ จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต คุณตาซาเฮอินุงามิ ก็ยังไม่ยอมให้ลูกเขยทั้ง3คนกุมอำนาจแท้จริงในกลุ่มบริษัทอินุงามิ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 248X สมาชิกตระกูลอินุงามิ ซึ่งมารวมตัวกันก่อนคุณตาซาเฮอินุงามิสิ้นลมมีดังนี้ เริ่มจากมาซุโกะลูกสาวคนโต วัยต้น 50 มาซุโกะนับว่าโดดเดี่ยวกว่าเพื่อนในบรรดาสมาชิกตระกูลอินุงามิ เนื่องจากสามีของเธอด่วนจากไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน ส่วนซุเกคิโยะลูกชายคนเดียวนั้นก็ยังไม่กลับจากการไปรบ หลังจากสงครามเริ่มได้ไม่นาน มาซุโกะจึงค่อยได้ข่าวจากพม่าว่าลูกชายนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ ในหมู่หลานชายทั้ง3คนของคุณตาซาเฮมีเพียงสุเกคิโยะคนเดียวไม่ได้อยู่ดูใจตอนท่านเสีย ต่อจากมาสุโกะก็คือทาเคโกะลูกสาวคนรองโทระโนสุเกะ สองคนนี้มีลูกชายชื่อสุเกทาเคะกับลูกสาวชื่อซาโยโกะสุเกทาเคะอายุ 28 ปี ส่วนซาโยโกะอายุ 22 ปี ต่อไปเป็นลูกสาวคนสุดท้องชื่อโอเมโกะกับสามีโคคิจิ ทั้งคู่มีลูกชายหนึ่งคนชื่อสุเกโทโมะอายุ 27 ปี อ่อนกว่าสุเกทาเคะปีเดียว รวมลูกหลานทั้งหมดนับได้ 8 คน รวมสุเกคิโยะผู้ไม่กลับมาด้วยก็เป็น 9 คน ทุกคนล้วนเป็นสายเลือดตระกูลอินุงามิ และทั้งหมดนี้ก็คือตระกูลอินุงามิ นอกจากคนในตระกูลแล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณตาซาเฮ และมาดูใจก่อนท่านเสียชีวิต ไม่ใช่ใครอื่นคือทามายะอายุ 26 ปี ทายาทเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลโนโนมิยะ ทุกคนนั่งเงียบกริบราวกับก้อนหินขณะเฝ้าดูลมหายใจของคุณตาแผ่วลงทุกขณะ ที่น่าแปลกใจคือสีหน้าทุกคนไม่มีร่องรอยความเศร้าโศกกับการจากไปของคนในครอบครัว ไม่สิ ไม่ใช่แค่ไม่เศร้าโศกใบหน้าทุกคนยกเว้นทามายะแสดงถึงความหงุดหงิดคล้ายกำลังลุ้นอะไรบางอย่าง นอกจากนั้นต่างคนก็ต่างเหลือบมองอย่างเชิงซึ่งกันและกัน เมื่อถอนสายตาออกจากร่างคุณตาซาเฮผู้กำลังจะสิ้นลม แต่ละคนก็หันมองหน้ากันด้วยสายตาหวาดระแวง ที่พวกเขารอลุ้นก็เนื่องจากยังไม่รู้เจตนารมณ์ของคุณตาซาเฮว่าใครจะได้สืบทอดกิจการตระกูลอินุงามิอันยิ่งใหญ่ หลังจากการจากไปของคุณตาซาเฮ และมรดกมหาศาลของคุณตาจะแบ่งสรรปันส่วนกันยังไง เนื่องจากคุณตาซาเฮไม่เคยเผยความคิดเหล่านี้ให้ใครรู้ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้บรรดาลูกหลานหงุดหงิดกังวลเกี่ยวกับมรดกและการสืบทอดกิจการก็คือ ไม่รู้ว่าเหตุใดคุณตาซาเฮถึงไม่มีความรักให้กับลูกสาวแม้แต่น้อยนิด ยิ่งลูกเขยนั้นคุณตาซาเฮยิ่งไม่ไว้ใจเอาซะเลย แพทย์ประจำตัวเอื้อมมือไปตรวจชีพจร ลมหายใจสุดท้ายของคุณตาซาเฮแผ่วลงทุกขณะ ในที่สุดมาสุโกะลูกสาวคนโตก็ทนไม่ไหว เธอขยับโน้มไปข้างหน้า คุณพ่อคะ คุณพ่อจะสั่งเสียไหมคะ สั่งเสียไหมคะคุณพ่อ อาจเป็นเพราะเสียงของมาสุโกะ คุณตาซาเฮเลยลืมตาเผยขึ้นเล็กน้อย คุณพ่อคะ ถ้ามีอะไรสั่งเสียก็บอกมาเถอะค่ะ เราทุกคนรอฟังคุณพ่ออยู่ค่ะ คุณตาคงเข้าใจความหมายของมาสุโกะจึงเผยยิ้ม ชี้นิ้วสั่นเทาไปยังคนนั่งริมสุด บุคคลนั้นคือทนายความประจำตระกูลอินุงามิ เคียวโซฟุรุดาเทะ เมื่อถูกชี้ ทนายฟุรุดาเทะก็กระแอมเบาๆแล้วก็พูดขึ้นมาว่า <coughs> ครับ ถ้าหมายถึงพินัยกรรมของท่าน ผมเก็บรักษาไว้เองครับ คำพูดประโยคเดียวของทนายฟุรุดาเทะเป็นเหมือนระเบิดทิ้งตูมลงในสถานที่เงียบสงัด ทุกคนยกเว้นทามายะหันขวับไปมองทนายฟุรุดาเทะด้วยความประหลาดใจ มีพินัยกรรมด้วยเหรอ โทราโนสุเกะสามีของทาเคโกะลูกสาวคนรองร้องครางขึ้นแล้วรีบควักผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าเสื้อมาซับเหงื่อซึมตามหน้าผากทั้งที่ตอนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งอากาศยังหนาวอยู่ อ๋อแล้วเมื่อไหร่ถึงจะเปิดพินัยกรรมได้ครับทันทีหลังจากท่านประธานเสร็จหรือเปล่า โคคิจิสามีของอูเมโกะลูกสาวคนสุดท้องถามด้วยสีหน้าหงุดหงิด ไม่ใช่ครับความตั้งใจของนายท่านพินัยกรรมฉบับนี้จะเปิดอ่านได้ก็ต่อเมื่อ คุณสุเกคิโยะกลับมาจากสงครามครับ พี่สุเกคิโยะอย่างนั้นเหรอสุเกทาเคะลูกชายของทาเคโกะพึมพำสีหน้ามีแววกังวลและถ้าสุเกคิโยะกลับมาไม่ได้ล่ะถ้าโชคร้ายล่ะ ทาเคโกะลูกสาวคนรองเอ่ยขึ้นมาสุโกะฟังแล้วก็เบิกตาโพลง ใช่จริงอย่างที่ทาเคโกะพูดนะถึงแม้สุเกคิโยะจะยังมีชีวิตอยู่แต่ก็อยู่ไกลถึงพม่าโน่นน่ะก็จะกลับมาอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้อูเมโกะลูกสาวคนสุดท้องพูดโดยสีหน้าของเธอเฉยเมยไม่แยแสต่อความรู้สึกของพี่สาว ไม่หรอกครับอะไรกันถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะเปิดพินัยกรรมในวันครบรอบ1 ปีที่ท่านเสียครับระหว่างนี้สมาคมตระกูลอินุงามิจะดำเนินการดูแลมรดกทั้งกิจการตระกูลอินุงามิไปก่อนห้องตกอยู่ในความเงียบน่าอึดอัดใบหน้าของทุกคนยกเว้นทามโยะเต็มไปด้วยความหงุดหงิดความหวาดหวั่นและความเกลียดชังแม้กระทั่งมาสุโกะยังจ้องหน้าคุณตาซาเฮด้วยสายตาที่มีความหวังความกังวลความปรารถนาและความเกลียดชังปะปนกัน คุณตาซาเฮซึ่งนอนอยู่มีรอยยิ้มบางๆมุมปาก ท่านลืมตาขึ้นไล่มองหน้าลูกหลานทีละคนเริ่มจากมาสุโกะเรียงไปตามลำดับ สุดท้ายตาของท่านก็จับอยู่ที่ใบหน้าของทามโยะจากนั้นสายตาของคุณตาซาเฮก็ไม่ขยับอีกแพทย์จับชีพจรและประกาศด้วยน้ำเสียงน่าเกรงขามคุณซาเฮสิ้นลมแล้วครับ คุณตาซาเฮอินุงามิจบชีวิตอันโชกโชนของท่านด้วยวัย 81 ปีและนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นเหตุการณ์สยดสยองในตระกูลอินุงามิ ตอนที่ 1 หญิงสาวผู้เลอโฉม วันที่ 18 ตุลาคม 8 เดือนหลังจากการตายของคุณตาซาเฮอินุงามิแขกคนหนึ่งเข้าพักโรงแรมนาสุบริเวณทะเลสาบนาสุ แขกผู้นี้เป็นชายอายุประมาณ 35-36 ผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบรูปร่างเล็กไม่สะดุดตาสวมเสื้อขนสัตว์ยับยู่ยี่กางเกงญี่ปุ่นฮากามะพูดจาตะกุกตะกักเล็กน้อยเขาลงชื่อในสมุดรายงานแขกว่าโคสุเกะคินดาอิจิท่านที่เคยอ่านเรื่องสืบสวนสอบสวนของโคสุเกะคินดาอิจิมาตั้งแต่คดีฆาตกรรมในโรงแรมคงไม่ต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้อีกแต่สำหรับท่านที่เพิ่งอ่านเป็นครั้งแรกจะขออธิบายเล็กน้อย โคสุเกะคินดาอิจิเป็นนักสืบผู้มีบุคลิกเรียบง่ายเป็นผู้ชายที่มองไม่เห็นข้อดีใดๆอีกทั้งบุคลิกก็ไม่โดดเด่น แต่หากเป็นเรื่องสืบสวนแล้วเขาไม่เป็นรองใครข้อนี้ยืนยันได้จากคดีต่างๆที่เขาเคยคลี่คลายได้คดีฆาตกรรมในโรงแรมเกาะโคคุมงและหมู่บ้านยะสึฮากะ เวลาตื่นเต้นผู้ชายคนนี้จะพูดจาติดตะกุกตะกักและชอบเสยผมยุ่งไม่เป็นระเบียบ ซึ่งแลดูไม่ค่อยเป็นผู้ดีนัก ทันทีที่โคสุเกะ คินดะอิจิมาถึงห้องปูเสื่อตาตามิบนชั้นสองซึ่งมองเห็นทะเลสาบ เขาจึงรีบให้ทางโรงแรมต่อโทรศัพท์สายนอกไปยังที่แห่งหนึ่ง อ๋อ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นอีกประมาณ1 ชั่วโมง ใช่ และผมจะรอ แค่นี้นะครับ เมื่อวางสายโทรศัพท์ เขาก็หันไปบอกกับพนักงานหญิงของโรงแรมว่า อีกประมาณ1 ชั่วโมงจะมีคนมาหาผม ให้พามาห้องนี้เลยนะ ชื่อผมเหรอ โคสุเกะ คินดาอิจิ โคสุเกะ คินดาอิจิอาบน้ำแล้วกลับมาห้องพัก และก็หยิบหนังสือหนึ่งเล่มกับจดหมายหนึ่งฉบับออกมาจากกระเป๋าเดินทาง สีหน้าของเขายุ่งยากใจ หนังสือเล่มนั้นชื่อ อัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ พิมพ์โดยสมาคมตระกูลอินุงามิ1 เดือน ก่อนชายชื่อโทโยอิจิโร่ วากาบายาชิ แห่งสำนักงานกฎหมายฟูรุดาเทะเมืองนาสุ ให้หนังสือเล่มนี้แก่เขา โคสุเกะ คินดาอิจิ ยกเก้าอี้ไปที่ระเบียง ซึ่งหันหน้าไปทางทะเลสาบ พลิกหน้าหนังสืออัตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ ซึ่งเขาอ่านมาหลายรอบ จากนั้นก็วางหนังสือลงข้างตัว ดึงจดหมายของโทโยชิโร่ วากาบายาชิออกจากซอง เนื้อความชวนสงสัยของจดหมายมีดังนี้ สวัสดีครับ ในช่วงอากาศหนาวเย็นปลายฤดูใบไม้ร่วง ผมขออวยพรให้คุณมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง และมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ก่อนอื่นผมต้องขอประทานโทษที่เขียนจดหมายมารบกวนคุณ ทั้งที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน เนื่องจากผมมีเรื่องต้องขอร้องคุณ เรื่องดังกล่าวจะเป็นเรื่องใดไปไม่ได้ นอกจากเรื่องในครอบครัวของคุณตาซาเฮอินุงามิ บุคคลเจ้าของเรื่องราวในหนังสืออัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ ผมกังวลมากว่าอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับตระกูลอินุงามิในเร็ววันนี้ เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ว่าคือคดีฆาตกรรมนองเลือด อันเป็นขอบข่ายการทำงานของคุณ ผมคิดว่าอาจจะมีคนตระกูลอินุงามิตกเป็นผู้เคราะห์ร้ายทีละคน นี่เองเป็นเหตุให้ผมนอนไม่หลับทุกครั้งเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ไม่ใช่ ในเร็ววันนี้สิ มันกำลังเกิดขึ้นณเวลานี้แล้ว หากเรายังเพิกเฉยต่อไป ก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์น่าสลดใจสักเพียงใด เพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนั้น ผมจึงเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อใคร่ขอร้องให้คุณกรุณามาสืบดูที่เมืองนาสุ หลังจากอ่านจดหมายฉบับนี้ คุณคงคิดว่าผมเสียสติเป็นแน่ ผมไม่ได้เสียสติครับ ผมขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยความกังวลใจเป็นที่สุด และหวาดหวั่นถึงที่สุด และความกลัวถึงที่สุด เมื่อคุณมาถึงเมืองนาสุ กรุณาโทรศัพท์มาสำนักงานกฎหมายฟุรุดาเทะตามหมายเลข ผมจะรีบไปหาทันที ผมใคร่ขอความกรุณาอย่าได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะครับ ขอแสดงความนับถือ โทโยอิจิโร่ วากาบายาชิ ปล.กรุณาอย่าแพร่งพรายเรื่องนี้นะครับ หลังจากอ่านจดหมายซึ่งดูออกว่าคนเขียนไม่คุ้นเคยกับการเขียนจดหมายจึงฝืนปั้นถ้อยคำเป็นทางการน่าอึดอัดคินดะอิจิผู้เฉยชาถึงกับอึ้งไปตรงที่เขาบอกว่ากลัวเขาจะคิดว่าคนเขียนเสียสตินั้นคนเขียนคงจะเสียสติจริงหรือไม่ก็คงเป็นเรื่องล้อเล่นส่วนเรื่องฆาตกรรมนองเลือดและอาจมีผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ละคนแสดงว่าคนเขียนพอคาดเดาได้ว่าใครเป็นฆาตกร แต่จะรู้ได้ยังไงล่ะคนวางแผนฆาตกรไม่น่าแพร่งพรายให้ใครรู้ เรื่องสำคัญคือการฆ่าคนนั้นต่อให้วางแผนเอาไว้ในใจแล้วก็ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆตรงที่คิดว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นต่างหากที่ทำให้คินดะอิจิคิดว่าคนเขียนจดหมายเสียสติยิ่งไปกว่านั้นถ้าแผนการมีจริงและมีการสืบรู้แน่ชัดแล้วทำไมถึงไม่ไปบอกคนที่น่าจะเป็นผู้เคราะห์ร้ายกันล่ะถึงแม้ตอนนี้ยังไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นจึงคิดว่าไม่ควรบอกตำรวจแต่อย่างน้อยก็น่าจะไปกระซิบบอกเหยื่อให้รู้ตัวหรือหากเกรงว่าไม่ควรไปพูดคุยซึ่งหน้าก็ใช้วิธีอื่นก็ได้เช่นส่งจดหมายโดยใช้นามแฝงตอนแรกโคสุเกะคินดะอิจิอ่านจดหมายแล้วก็นึกขำทว่าต่อมาก็มีบางประโยคสะกิดใจเขา เช่นไม่ใช่ ในเร็ววันนี้สิมันกำลังเกิดขึ้นณเวลานี้แล้วหากเรายังเพิกเฉยต่อไป มันหมายความว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลขึ้นแล้วอย่างนั้นเหรอ อีกอย่างที่โคสุเกะคินดะอิจิสะดุดใจก็คือคนเขียนจดหมายฉบับนี้ทำงานในสำนักงานกฎหมายอาจเป็นทนายความหรือทนายฝึกหัดผู้บังเอิญล่วงรู้ความลับในครอบครัวและรู้แผนการฆาตกรรมโดยไม่ตั้งใจโคสุเกะคินดะอิจิอ่านจดหมายหลายรอบรวมทั้งหนังสืออัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิที่ส่งมาพร้อมกัน หลังจากรู้เรื่องราวสลับซับซ้อนของครอบครัวอินุงามิเขาจึงเริ่มสนใจโคสุเกะคินดะอิจิรู้ข่าวการเสียชีวิตของคุณตาซาเฮอินุงามิเมื่อต้นฤดูใบไม้ผลิปีนี้เขาจำได้ว่าเคยอ่านข่าวเรื่องต้องรอให้หลานคนหนึ่งกลับมาจากสงครามก่อนจึงจะเปิดพินัยกรรมเมื่ออ่านจดหมายความอยากรู้อยากเห็นของคินดะอิจิก็ยิ่งเพิ่มทวีขึ้นเขารีบปิดคดีที่สืบอยู่และก็เก็บกระเป๋าเดินทางมายังเมืองนาสุทันทีโคสุเกะคินดะอิจิวางจดหมายกับหนังสือลงบนตักระหว่างนั่งเหม่อคิดเรื่องนี้อยู่พนักงานหญิงก็เข้ามาเสิร์ฟน้ำชา ขอโทษครับ บ้านอินุงามิอยู่ตรงไหน บ้านอินุงามิเหรอคะโน่นค่ะ ที่เห็นอยู่ทางโน้นน่ะ เขามองตามมือหญิงสาวเห็นหลังคาของบ้านญี่ปุ่นกับตึกยุโรปสีครีมสวยงามอยู่ห่างจากโรงแรมไปไม่กี่ช่วงตึก ส่วนหลังบ้านอินุงามิติดทะเลสาบมองเห็นประตูน้ำใหญ่ที่กั้นคลองเชื่อมกับทะเลสาบ บ้านสวยมากเลยครับเห็นว่าหลานคนหนึ่งของท่านซาเฮที่เพิ่งเสียไปแล้วยังไม่กลับมาจากสงครามใช่ไหม หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะครับเนี่ยไม่เห็นได้ข่าวจากเขาเลยไม่มีข่าวจากเขาเลยเหรอ อ๋อ มีค่ะได้ข่าวว่าคุณโซเกคิโยะเพิ่งเดินมาถึงฮากาตะเมื่อวันก่อนนี้เองค่ะ แม่เขาดีใจมาก ไปรับด้วยตัวเองเลย ได้ข่าวว่าตอนนี้พักอยู่โตเกียว อีก 2-3 วันถึงจะกลับค่ะ อ๋อ กลับมาแล้วเหรอ หัวใจโคสุเกะคินดะอิจิเต้นแรงขึ้น ช่างประจวบเหมาะซะจริง ตอนนั้นเองประตูน้ำบ้านอินุงามิก็เปิดช้าๆ เรือลำหนึ่งแล่นออกจากคลองด้านใน ในเรือมีหญิงสาวนั่งอยู่เพียงคนเดียว ชายคนหนึ่งวิ่งออกมายังทางเดินนอกประตูน้ำและเฝ้าดูเรือลำนั้น หญิงสาวบนเรือกับชายบนทางเดินคุยกัน 2-3 คำ หญิงสาวบนเรือโบกมือ ชายคนนั้นจึงเดินช้าๆกลับเข้าข้างใน ส่วนหญิงสาวก็ฉวยไม้พายอย่างคุ้นเคย พายเรือออกไปในทะเลสาบท่าทางสนุกสนาน คุณผู้หญิงคนนั้นเป็นคนบ้านอินุงามิอย่างนั้นเหรอ เธอชื่อทามาโยะค่ะ ไม่ได้มีเชื้อสายอินุงามิหรอก ว่ากันว่าเธอเกี่ยวดองกับคุณอินุงามิ เธองดงามมากค่ะ ถึงขนาดล่ำลือกันว่าทั่วทั้งญี่ปุ่นอาจไม่มีใครสวยเท่าเธออีกแล้ว สวยขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนต้องขอดูหน้าหน่อยแล้ว คินดาอิจิไม่เชื่อคำเยินยอของพนักงานหญิง เขาเดินไปหยิบกล้องส่องทางไกลมาจากกระเป๋าเดินทาง ปรับโฟกัสไปทางทามาโยะบนเรือ แต่แล้วขณะจ้องมองใบหน้าบนเลนส์แผ่นหลังของเขาก็สั่นเทิมโดยไม่อาจยับยั้งได้คำพูดของพนักงานหญิงคนนั้นไม่ได้เกินความจริงเลย โคสุเกะคินดาอิจิไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนงดงามเท่านี้มาก่อน เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่ามีสาวงามเช่นทามาโยะอยู่ในโลก หน้าเธอเชิดขึ้นเล็กน้อย พลางปล่อยตัวสนุกสนานกับการพายเรือ เธอไว้ผมค่อนข้างยาว ปลายดัดเป็นลอน แก้มอิ่ม ขนตายาว จมูกได้สัดส่วน ปากสวยเย้ายวนชวนหลงไหล ชุดกีฬาที่สวม รับกับร่างงาม ความงามของเธอผู้นี้ไม่สามารถบรรยายเป็นตัวอักษรหรือคำพูดได้ทว่าสาวงามขนาดนี้กลับทำให้เขากลัว โคสุเกะคินดาอิจิหายใจติดขัดขณะเฝ้ามองอากัปกิริยาของทามาโยะ แล้วทันใดนั้นเองท่าทางของทามาโยะก็เปลี่ยนไป ทามาโยะหยุดพายและหันมามองดูในเรือ เกิดอะไรขึ้นกันนะ หญิงสาวหวีดร้องเสียงดัง ปล่อยไม้พายและส่งเสียงตะโกน เรือไหวโคลงเคลง จากนั้นทามาโยะก็ยืนขึ้น ตาโตนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอโบกมือสองข้างราวกับคนเสียสติ น้ำค่อยๆซึมเข้าเรือจากข้างล่าง โคสุเกะคินดาอิจิกระโจนพรวดขึ้นจากเก้าอี้หวาย จบตอนที่ 1